ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Gameconlover นะครับ ในวันนี้เราจะมาขอแนะนำการใช้งานนะครับโปรแกรม Microsoft Access ครับ ซึ่งหลายๆ คนที่เคยใช้โปรแกรม Microsoft Access นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูล บันทึกข้อมูลต่างๆนะครับ หรือว่านำโปรแกรม Microsoft Access ไปใช้ในระบบฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ แต่สำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเจาะจงลงไปในเฉพาะบางเรื่องก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแยกเป็นตอนเป็นตอนไว้ให้สำหรับผู้ใช้ที่จะเลือกนำไปใช้ในส่วนของ การควบคุมการใช้งานต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูอยู่ด้วยกัน 2 ตัวครับ ก็คือในส่วนของ ตัว Combo Box นะครับและ List Box นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญ ในการใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในการเลือกข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งตัวอย่างในวันนี้ครับ เราจะ แนะนำนะครับเกี่ยวกับการกรอกข้อมูลนะครับ ตำบลอำเภอและจังหวัดนะครับ ซึ่งโดยปกติเราก็จะเลือก ที่ตัวตำบล นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราขอยกตัวอย่าง ซึ่งเป็นตาราง ในส่วนที่เรามีไว้อยู่แล้ว นะครับ ก็จะมีในส่วนของคอลัมน์จังหวัดนะครับ เขตหรืออำเภอตำบลนะครับ และรหัสไปรษณีย์ซึ่งเราจะมาทำตัวอย่างทดลองใช้นะครับ ทดสอบนะครับ Combo Box กับ List Box ในการกรอกข้อมูลจากตารางตัวอย่างข้างต้นนี้ครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราสร้างฟอร์มไว้แล้วนะครับ ก็ชื่อฟอร์มเดี๋ยวเราใช้เป็นคำว่าฟอร์ม1นะครับ ตัวอย่างของฟอร์ม นะครับ เราก็จะมีในส่วนของtext box นะครับตำบล text box อำเภอ จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์ นะครับ เราไปในส่วนดีไซน์กันเลย นะครับ เราจะเลือกที่ ตัวเมนู Combo Box ก่อนนะครับ เพื่อเราจะทดสอบในการกรอกข้อมูล นะครับ เราก็จะวาง Combo Box ลงมานะครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้จะมี wizard ให้เราเลือกนะครับ มีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือให้เขาเลือกจากตารางหรือ query ที่เรามีอยู่นะครับ กับอันที่2นะครับ เลือกโดยการให้เราพิมพ์หรือกรอกข้อมูลลงไปเองนะครับ อันนี้ให้เราเลือกตัวบนนะครับ เลือกจากตารางข้อมูลหลักที่เรามีหรือ query ที่เรามี กด next ครับ เราก็จะเจอตาราง province นะครับ หรือจังหวัดของเรานะครับ กด next ครั้งหนึ่งครับ เขาก็จะให้เลือกนะครับ ตัว field นะครับ หรือคอลัมน์ที่เราต้องการนำมาใช้นะครับ อันนี้ให้เราเลือกตำบลมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นอำเภอ นะครับ เป็นจังหวัด แล้วก็ตามด้วยรหัสไปรษณีย์ครับ ในข้อนี้เป็นการจัดเรียงซึ่งเราไม่เรียงนะครับ อันนี้มันตัวตารางหลักเราเรียงไว้อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องข้ามขั้นนี้ไปเลยนะครับ จะเห็นว่าอันนี้ก็จะมีตัวอย่างนะครับ มันก็จะวางลักษณะนี้นะครับในส่วนของ Combo Box นะครับ ก็จะมีตำบล มีอำเภอ มีจังหวัดและรหัสไปรษณีย์ เดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้กันนะครับ แล้วก็กด next ไปครับ เราสร้างไว้ว่าเป็นชื่อ Combo Box นี้มีชื่อว่า CMB นะครับก็โอเค CMB 01 ครับ กด finish ครับ เราจะได้ combo box เราใช้คำว่าตัวเลือกแล้วกันนะครับ ตัวเลือก 1 ครับ จัดเรียงนิดนึง เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันครับ จะเห็นว่าในส่วนที่เราเลือกนะครับ ก็จะมี เวลาเราเลือกจะเห็นว่าชื่อคอลัมน์ที่ถูกเลือกออกมานะครับ ก็จะเป็นชื่อตำบล เป็นชื่อตำบลนะครับ แต่ยังไม่ไปในช่องของ text box นะครับ อันนี้เรายังไม่ไปในช่องของ text box เดี๋ยวเราจะลองใช้มาโครควบคู่กับ combo box ตัวนี้ครับ เรากลับไปที่ design view อีกครั้งหนึ่งครับ เลือกที่ combo box นะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนิดนึงนะครับใน row source นะครับ row source ก็คือแถวที่เป็นข้อมูลหลักนะครับ ลองมาดูกัน จะเห็นว่าก็จะมี ID มีแขวงตำบล มีเขตอำเภอ มีจังหวัด มีรหัสไปรษณีย์ อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เราปิดไปก่อน ครับ เสร็จแล้วเราไปที่ Event ครับ Event เราใช้เป็นคำว่า after update ครับ กดเลือกครับ ใช้ Macro Builder เราใช้ Action ที่ชื่อว่า Set Property ครับ Set Property ครับ Control ตัวแรกครับก็คือ text box 1นะครับ text 1ครับก็คือจะเป็นตำบลเราเลือก text box 1ครับ property ที่เราต้องการนะครับก็คือ value ครับก็คือค่าให้ส่งค่าไป อันนี้เราต้องการเป็น value ก็คือต้องการค่าครับ ให้เราใส่เท่ากับครับ แล้วเราก็เลือกที่ค่า combo 11 ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนี้ก่อนนะครับว่า combo 11 ส่งค่าอะไรไปนะครับ save ครับ แล้วก็ปิด เข้าไปที่ view ครับ ลองดูครับ สมมุติว่าเราเลือกที่ตำบลวังใหม่ จะเห็นว่าเขาส่งค่า 36 ค่า 36 คืออะไร เป็นค่า ID ซึ่งอันนี้เรายังไม่ต้องการนะครับ ค่า ID 36 เราไม่ต้องการนะฮะเห็นไหมครับ จะเป็นค่าในส่วนของ ID ทีนี้เราจะให้เขาส่งค่าตำบลมาในช่องตำบลก็หรือว่า text 1นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน control ตัวนี้นิดนึงเราจะได้เห็นนะ อันนี้ text 1นะครับ ส่วนอำเภอจะเป็น text 2นะครับ จังหวัดเป็น text 3นะครับ รหัสไปรษณีย์เป็น text 4นะครับ เดี๋ยวเราขยับนิดนึง ช่องนี้ปรับช่องนิดนึงนะครับเราจะได้เห็น ครับเราไปที่วิวครับ ตำบลก็คือ text 1นะครับอำเภอ text 2จังหวัด text 3แล้วก็รหัสไปรษณีย์เป็น text 4เราลองมาดูการใช้ Control Command กันครับ Design View เหมือนเดิมครับ ไปที่ Combo 11 นะครับ After Update เหมือนเดิมที่ Macro Event นะครับ ครับ Combo Box นะครับ เราจะส่งค่าไป เราใส่จุดครับ แล้วพิมพ์คำว่า Column ครับ เราใช้เป็นคอลัมน์ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นคอลัมน์นะครับ COMN column ใช้เป็นลักษณะคำสั่งแบบนี้ครับ ตามด้วยจุดครับ แล้วก็วงเล็บครับ คอลัมน์ที่ 1 ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนี้ครับ จะเป็นการส่งค่าตัวไหนไป ใน combo box คอลัมน์ที่ 1 นะครับนิดนึงเราลบจุดไปก่อนนะครับ เราใส่ผิด ไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เราไปพร้อมๆกัน เซฟก่อนนะครับ แล้วก็ปิดไปครับ ลองมาดูตัวอย่างครับ จากเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นการส่งค่า ID มาอย่างเดียว จะเห็นว่า ตอนนี้ส่งค่าตำบลมาแล้วนะครับ ส่งค่าตำบลมาแล้ว เห็นไหมครับ ตอนนี้ตำบลมาอยู่ในช่องของเทค1แล้ว ทีนี้ถ้าเราต้องการให้ส่งช่องอำเภอมาในเทค2เราจะทำอย่างไรนะครับ ให้กลับไปที่ Design View ครับ เข้าไปที่ Combo 11 เหมือนเดิมนะครับ Macro ครับ เมื่อกี้นี้ในส่วนของ Set Property ตัวแรกครับ Text 1 เราเพิ่มอีกครับ Set Property ครับ แต่เราเปลี่ยน Control Name เป็น Text 2 ครับ เหมือนเดิมครับ Property เราใช้เป็น Value ครับ เท่ากับครับ เหมือนเดิมครับ ชุดคำสั่งเหมือนเดิมเรา Copy มาเลยก็ได้นะครับ Copy มาวางเลย แต่เราเปลี่ยนจากคอลัมน์1เป็นคอลัมน์ที่2ครับของ Combo 11 ครับ เราเปลี่ยนเป็นคอลัมน์ที่2ครับ เราเซฟครับ เดี๋ยวไปดูผลกันครับ ตอนนี้เราเลือกที่สำโรงครับ ตำบลสำโรงนะ จะเห็นว่าตำบลมาแล้วอำเภอมาแล้วลองเลือกดูอีกสัก ตำบลมาแล้วอำเภอมาแล้วนะครับตำบลมาแล้วอำเภอมาแล้วเราจะลองทำในส่วนของจังหวัดและรหัสไปรษณีย์ไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ กลับไปที่ Design View นะครับ Combo 11 นะครับ Event After Update After Update คืออะไรก็คือให้มีการเปลี่ยนแปลงค่า นะครับเมื่อมีการปรับปรุงค่านะครับอัปเดตข้อมูลนะครับ กลับมาครับเหมือนเดิมครับทำซ้ำครับ ทีนี้ในขั้นตอนนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องการตัวเลือกหลายๆอย่างนะครับให้เลือกที่ property หรือว่า event ที่เราต้องการนะครับเรากด Ctrl C ได้เลยครับ แล้วเราก็กด Ctrl V วางเราจะเห็นว่ามาพร้อมกันแล้วเปลี่ยนจาก2เป็น3นะครับเปลี่ยนจากคอลัมน์2เป็นคอลัมน์3ครับ เท่านี้เอง นะครับ Copy มาใหม่ครับ Ctrl C ครับ กดวางในช่องบวกครับ เปลี่ยนจาก text 3เป็น text 4ครับแล้วเปลี่ยนจากคอลัมน์3เป็นคอลัมน์ที่4ครับ เท่านี้ครับลองมาดูกัน อย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับแล้วก็กดปิดครับมาดูตัวอย่างในวิวครับ เราลองดูครับตอนนี้สมมุติว่าเราเลือกที่อำเภอตำบลปากเกร็ดก่อน นะครับ ตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีรหัสไปรษณีย์11120เกาะเกร็ดครับ ไปดูครับหรือจังหวัดอื่นลองดูจังหวัดอื่นดูคลอง4ครับ จะเห็นว่าค่าทั้ง4ส่วนถูกแยกออกจากกันนะครับโดยการใช้ คอลัมน์วงเล็บนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำสั่งกันอีกครั้งหนึ่งครับ ดูตัวอย่างกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับที่ Event ครับ นะครับเซตคำสั่งนี้ครับ Combo Box นะครับ Combo Box ที่ 11 นะครับ จุด นะครับ คอลัมน์ที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของตำบลคอลัมน์ที่2เป็นในส่วนของอำเภอคอลัมน์ที่3เป็นในส่วนของจังหวัดและคอลัมน์ที่4เป็นในส่วนของรหัสไปรษณีย์ครับ เราก็เซฟไว้นะครับไปดูตัวอย่างกันอีกครั้งหนึ่งครับ Form View ครับ เราลองเลือกรังสิตครับ นะครับรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีรหัสไปรษณีย์12110ครับอันนี้ก็จะเป็นการเลือกนะครับแบบหลายๆ คอลัมน์นะครับ นำไปใส่ใน text box ต่างๆในส่วนต่างๆซึ่งอันนี้ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในส่วนอื่นๆได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ list box กันบ้างนะครับในส่วนของ list box จะใช้งานเหมือนกันหรือไม่นะครับ กลับไปที่ Design View ครับ แล้วเราไปเลือกที่เครื่องมือนะครับ list box ครับ เราวางพื้นที่นิดนึงนะครับ list box อาจจะมีพื้นที่หน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับในส่วนของ wizard ครับ I want to นะครับ อันนี้เราก็ให้เลือกจาก table หรือ query ครับ เลือก query มาแล้วตอนนี้เรามี table เดียวนะครับ province นะครับ เลือกเหมือนเดิมครับ เอาตำบลมาวางก่อน อำเภอครับ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ next ไปก่อน อันนี้เรายังไม่จัดเรียงเพราะว่าตัว table เราเรียงไว้อยู่แล้วนะ เราจะไม่เรียงใหม่นะครับ จะเห็นว่าเหมือนกันนะครับ แขวง อำเภอ จังหวัดนะครับ และรหัสไปรษณีย์ครับ next ครับ เราพิมพ์คำว่า list ครับ list 11 นะครับ อันนี้เราใช้คำว่า list 11 นะเดี๋ยวเราลบตัวนี้ออกไปก่อน อันนี้ไม่ต้องมีนะครับจัดนิดนึง ไปดูตัวอย่างครับใน Data ก่อนนะครับ จะเห็นว่า row source นะครับ ข้อมูลหลักของเรามาจากฟอร์มนะครับ Query Builder ตัวนี้นะครับ ก็จะมี ID แขวงตำบลเขตอำเภอจังหวัดและรหัสไปรษณีย์ครับ กดปิดไปก่อนนะครับ ไปดูตัวอย่างครับ การใช้งานจะเป็นอย่างไร จะเห็นว่าก็จะมีตัวแถบเลื่อนด้านข้างนะครับ scroll bar ด้านข้างนะครับ เพื่อเลื่อนหานะครับ เลื่อนหาตำบลที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราจะใช้เป็น on click นะครับ เมื่อเราคลิกแล้วเราจะได้เลือกค่านะครับ กลับไปที่ Design View ครับ เลือกที่ list 11 เดี๋ยวเราขอใส่เป็น list 11 ก่อนนะ list 11 แล้วกันนะครับ อันนี้เป็น list 11 นะ เปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ มาที่ name ที่ other เราก็จะเข้ามาที่ event ครับ on click ครับ เราจะใช้ on click เมื่อกี้เรา on after update แต่อันนี้เราเลือกที่ on click นะครับ เหมือนเดิมครับ Macro Builder จำชุดคำสั่งได้ไหมครับ เหมือนเดิม set property ครับ control name ตัวแรกเลยตำบลก่อนนะครับ เราก็เป็น text 1 property ที่เราต้องการก็คือ value นะครับ value ที่เราใช้ก็คือ list 11 นะครับ จุดครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า column ลงไปเราพิมพ์ เราเลือกมานี่ก่อนแล้วเราก็ลบตัวนี้ออกไปนะครับ คอลัมน์นะ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บครับ คอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับ เลือกเป็นคอลัมน์1ก่อนนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ เซฟครับ อย่าลืมเซฟนะ แล้วก็ปิดครับ ลองกลับมาดูตัวอย่างครับที่ Form View ครับสามเสนใน สมมติเราเลือกที่สามเสนใน จะเห็นว่าในช่องตำบลมาเป็นสามเสนในแล้วนะครับ เปลี่ยนตามที่เราเลือกแล้ว อันนี้เป็น on click นะครับ event on click เราเลือก on click มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำต่อให้เสร็จครับ on click เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกไปครับเรา copy มาได้เลย แล้วก็วางครับ เลือกเป็น text 2 ครับ คอลัมน์ที่ 2 เหมือนเดิมครับ วางอีกครั้งหนึ่งครับ เป็น text 3 ครับ ใช้คอลัมน์ที่ 3 แล้วก็อันสุดท้ายครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์ text 4 ครับ ใช้คอลัมน์ที่ 4 นะครับ ลองไปดูผลลัพธ์กันครับ เข้าไปที่วิวครับ ลองเลือกที่คลองชักพระเขตตลิ่งชันกรุงเทพ 10170 ครับ จะเห็นว่าเราได้ค่ามาแล้วนะครับ ครับอยู่ที่เราเลือกครับ ทีนี้เราก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในการเลือก Combo Box หรือ List Box นะครับ ในการกรอกข้อมูลลงไปในรายการต่างๆ ใน Text Field ต่างๆ ของเราได้นะครับ Combo Box ก็เหมือนกันนะครับ สามารถเลือกได้อยู่ที่ความเหมาะสมในการใช้ครับ ครับ และสำหรับวันนี้ครับ 2 ส่วนนะครับ Combo Box กับ List Box ครับ ลองไปประยุกต์ใช้งานดูครับ และเดี๋ยวเราก็จะมีตัวอย่างในส่วนของ Control และส่วนควบคุมต่างๆนะครับ ในตอนต่อๆไป ก็สามารถติดตามรับชมได้ครับกับ Channel Gameconlover นะครับ ซึ่งเราก็จะหาตัวอย่างแบบนี้นะครับ มาแนะนำให้กับผู้ใช้ให้กับเพื่อนๆชาว Gameconlover ได้ดูกันนะครับ ใครที่ยังใช้อยู่นะครับ หรือว่ามีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมมาได้ผ่านทาง Facebook นะครับ Gameconlover เว้นวรรค GCL นะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยนะครับ สอบถามปัญหาได้นะครับ ถ้าคำถามไหนนะครับ เราสามารถแจ้งหรือแก้ไขให้ได้ เราก็มาร่วมพูดคุยกัน อาจจะเป็นช่วงในไลฟ์สดแบบนี้ครับ ถ้าอย่างไรคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับ เราไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในตอนต่อไปกับ Microsoft Access ครับ ดูสิครับว่าตอนต่อไปของเราจะมาแนะนำการใช้ในเมนูไหนส่วนไหนหรือชุดเครื่องมือตัวไหนครับ วันนี้พักกันก่อนครับ สวัสดีครับ